ครับ สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนครับ ก็มาแล้วครับ นันสูตรโบราณ มาพบกับ FC ทุกคนครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอในสูตรเด่นล่างครับ เป็นบ่ายๆวันอาทิตย์ครับพี่น้องมื้อนี้ ก็เลยเอาสูตรเด่นล่างมาฝากพี่น้อง เพื่อเสียมาตัด กับสูตรที่จับคู่ไว้ครับ คลิปที่แล้วจับคู่ให้4ชุด คลิปนี้ก็สิเอาเด่น3ตัวครับ มาฝากพี่น้องแล้วก็เสียไปตัดสุด4ชุดนั่นครับ ครับพี่น้อง ก่อนสิเข้าไปเบิ่งสูตรเด่นก็ฝากคำเตือนซะก่อนครับคำเตือน สูตรคำนวณนี้เป็นเพียงแนวทางการหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้น สูตรจะถูกจะผิดไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าฉลากจะออกตัวไหนครับ ก็ให้ท่านใช้ดุลพินิจครับในการรับชมสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ติดตามได้ในช่องนันสูตรโบราณครับ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามไว้ครับสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ครับ กดติดตามกดกระดิ่งครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆลงครับ ก็เป็นคำเตือนครับพี่น้องบัดนี้ก็มามึงสูตรเลยครับงวดที่แล้วสำหรับ2ตัวล่างออกที่30นะครับ เด่นก็ได้3 4 5ครับเข้าที่3ครับ เข้าที่3นี่ครับเข้า30เข้า3ครับ บัดนี้ก็มาเบิ่งสูตรวันที่ 1 เดือน 7 ครับ 2566 เด่นสิได้ตัวใด สำหรับสูตรก็ใช้หลักพันครับ หลักพัน บวกหลักหน่วยล่าง แล้วก็บวก 9 คงที่ บวกกันได้เท่าไหร่มีค่าเท่ากับ x แล้วก็บวก 1 บวก 1 จะได้เด่น 3 ตัวในแต่ละงวดครับ งวดนี้หลักพัน หลักพันคือ 4 ครับ หลักหน่วยล่างคือ 0 ครับ ตั้งขึ้นมาเลยครับ 4 หลักพัน บวกหน่วยล่างคือ 0 แล้วก็บวก 9 คงที่ครับ 4 บวก 0 ได้ 4 ครับ 4 บวก 9 ได้ 13 ก็เอา 3 ครับ 3 4 5 ได้ตัวเดิมครับ วันที่ 1/7/66 3 4 5 จะมาอีกไหม ก็พี่น้องรอชมครับ มาบ่มาบ่ฮู้คือกัน ถ้าสูตรเดินต่อก็มาครับ สูตรผิดก็คือบ่เข้า ได้ 3 4 5 ครับ แล้วก็เอามาตัด ชุดเด่น 4 ชุดที่จับชุดไว้ครับ เนี่ยครับ 3 4 5 เอามาตัด 4 ชุดนี่ครับ ชุดล่างที่จับคู่ไว้ให้ หลัก 10 ได้ 4 กับ 6 หลักหน่วยล่างได้ 2 กับ 3 จับคู่ให้ 4 2 4 3 6 2 6 3 ครับ งวดนี้ได้ 4 ชุด อันนี้เขียนผิดตัวนี้ หลัก 10 ล่าง ล่างตัวมีงองูตัวนี้บ่มีงองูครับ แบบนี้ก็เอา 3เอาเด่น3 4 5มาตัดครับ3ก็สิได้ 4 3 6 3 4 4ก็สิได้4 2 4 3นี่ครับ เหลือ3ชุดครับอันนี้ เหลือ42 43 63ถ้า มันยังพี่น้องว่ามันยังหลายสุดอยู่กับมีวิธีตัดอีกครับ นั่นก็คือ ให้พี่น้อง เอาสูตรนี้ครับมาตัด ให้พี่น้องเอา3ตัวบนนี่ครับกับ2ตัวล่างนี่ครับ แล้วให้พี่น้องเมือง ตัวใดมันเตรียมสูงกว่าหมู่ครับก็เอาตัวนั้นมาเทียบล็อก งวดนี้ได้8ครับเตรียมหลายกว่าหมู่ครับ8ก็มาเทียบล็อกนี่ครับ เนี่ยครับ ล็อกมันสูตรมันที่นี่ งวดนี้ได้8ครับ8กับมาเมืองล็อกมันครับ369ครับเนี่ย369ก็369 มาตัดอีกครับ3ก็คือ43 63 6ก็คือ6 6 3 9บ่มีครับ62 62พี่น้องมักบ่ครับ มันก็สิเรียนสุดอยู่4 4 3กับ63ครับ นี่ครับเด่นสุดเลยนี่ เด่นสุด กลับตัว สองตัวนี้ครับ เด่นสุดเลยครับ ตัวรอง ตัวรอง 42 62 ตัวรอง กลับตัวพร้อมนะครับพี่น้อง ก็สรุปให้ก่อนหมู่เลยครับ สรุปเพื่อพี่น้องไปหาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ สรุปแต่เนิ่นๆโลด สรุป คือ 4 เด่นสุดก็ 43 63 ตัวรองก็ 42 62 ก็ให้พี่น้องซื้อทั้งสี่ชุดนี่แหละครับ แต่ว่าให้ซื้อเน้นๆแหน่จักหน่อยก็คือ 43 63 สรุปให้โลด คันสูตรนี้เดินต่อเนี่ยก็ คันสูตร 369 นี่เดินต่อนี่ก็คือนี่แหละครับ เพราะว่าเป็นหยังแม่นบ่ ไปเบิ่งงวดที่ผ่านมาครับ ตัวอย่างงวดที่ผ่านมานี่ ถ้าผมเอาสูตรนี้มาตัดคืออันเมื่อกี้ครับ นี่ครับ สามตัวบน สองตัวล่าง เอาแต้มสูงสุดมาคือ มาเทียบล็อก ก็คือ 9 ครับ 9 แต้มสูงกว่าหมู่ ก็มามุ่งล็อก ล็อกมันครับ 9 ก็ได้ 036 ถ้าผมเอา036มาตัดให้พี่น้องงวดก่อนนะครับงวดที่แล้วนะครับ เริ่มจาก0ครับ0 0มันก็ได้ทั้ง3ตัวครับ3นี่ก็สิได้30ตัวเดียวเลยครับนี่3003นี่ครับ6บ่มีครับ เด่นสุดก็สิ03 30ตัวเดียวเลยครับ สองตัวนี้ก็สิเป็นตัวรองไป เนี่ยครับ มันเป็นจั่งซี่สูตรหวย แล้วนี่ถ้าไปเทียบล็อก เทียบสูตรทำเงินนะครับ มันสิเข้าตัวใด เนี่ยครับสูตรทำเงิน มันสิเด่นอยู่4ตัวนี่ครับ เห็นไหมครับ มันสิเด่นอยู่5 6 0 1มันก็มาส้น0ตัวเดียวนี่ครับ ส้น0ไก่พี่น้องคิด เฮ็ดเบิ่งมันส้น0แล้วมันก็ต้องน่าสิมา0ครับไก่0เป็นหลักครับพี่น้อง ให้พี่น้องเอา0เป็นหลักเลย นะครับ งวดนี้ก็ได้ ตัวเก่านี่แหละครับเพราะว่าเลขมันออก ข้างบนมันออก72คือเก่ามันก็ได้2ตัวเก่านี่ครับ2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2นะครับ บัดนี้มันส้นหยัง งวดนี้มันส้นหยัง6ชน6ชน6ครับ นี่ครับ63ตัวรอง62ครับ ชน6 6ตัวเดียว ครับ ตามนี้แล้วครับ แต่งวดที่แล้วนะ ข้างบน บัดนี้มาเว้าเรื่องข้างบน ข้างบนมันก็ออก 72 ตัวเก่าแม่นบ่ครับ ผมก็เห็นเลขมันออก 72 ไปแล้ว ผมบ่จับให้ คือนี่ครับ มันสิเด่น 726 726 ครับ ก็เอาจับคู่กันเลยครับ 72 6 ตัวนี้บ่เอาแล้ว เพราะว่า 6 อยู่นี่มันมี ก็สิได้แค่ 72 คันจับคู่กันมันสิเข้าอยู่ 72 ครับ แต่ผมบ่ได้จับให้งวดที่แล้ว ผมจับแค่นี้ นี่ครับ งวดนี้มันก็สิได้คือเก่านี่แหละครับ เลข เพราะว่ามันลงท้ายด้วย 2 หลักหน่วยบนนะ เอามาตั้งมันก็สิได้สูตรเดิมนี่แหละ บัดนี้เลขบนมันสิเด่นตัวใด มันสิชนตัวใดก็จั่งมาถ้าเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ คลิปนี้เอาหลัก 10 เอาสูตรข้างล่างไปซะก่อน ชนที่ 6 ชนที่ 6 กับพี่น้องมั่นใจไปโลด เนี่ย 63 ครับ ตัวรอง 62 42 62 แต่พี่น้องเน้นไปที่ 43 63 63 ก็เน้นหลายกว่าหมู่จักหน่อย เอาครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แหละครับ ให้พี่น้องเอาไปใช้ก็พิจารณาในการเอาไปใช้ครับ สูตรมีถูกมีผิดครับ ก็อยากให้พี่น้องถืกสุคนครับ แต่ว่าก็เป็นไปบ่ได้ เพราะว่าบ่ฮู้ล่วงหน้าว่าสลากสิออกตัวใดครับ ก็เพียงการเดา เดาอย่างเดียวครับ เดาถืกก็ถืก เดาผิดก็ผิดแล้วครับพี่น้อง ครับ ให้พี่น้องมีโชคมีลาภครับ สุดท้ายนี้ครับ ก็สวัสดีครับ